ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญ Crypto ฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับตลาด Crypto ช่วงนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะตกค่อนข้างเยอะนะครับผมตลาดแดงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Litecoin นะครับ Bitcoin Cash นะครับผมแล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกเยอะเหมือนกันนะครับก็สามารถเช็คได้นะครับในกระเป๋าของ Crypto ของเรานะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex หรือว่า บิทาซซ่า ก็ได้เนาะที่สามารถเช็คราคาเหรียญได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋าเก็บ Crypto นะครับหรือว่าเก็บเหรียญ Bitcoin ต่างๆนี่ก็ไปหาสมัครกันได้เนาะผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์หรือว่า inbox มาทางแฟนเพจนะครับว่าการถอนเหรียญนะครับทำไมถอนแล้วเหรียญไม่เข้านะก็ผมได้ทำการทดลองถอนดูแล้วนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับในส่วนของการถอนเหรียญ Crypto ต่างๆนะครับซึ่งผมก็ถอนมาตั้งแต่เริ่มทำแรกๆเลยจนตอนนี้ก็ยังถอนได้ปกตินะครับสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเว็บไซต์นะครับ Faucet Crypto นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองถอนนะครับเหรียญ Crypto ให้ดูนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆที่เขาสอบถามเข้ามาเนาะก็คือเหรียญโซโลนานะครับที่เขาถอนแล้วเนี่ยเหรียญมันไม่เข้ากระเป๋านะครับแต่ครั้งแรกเนี่ยเข้านะพอครั้งที่2แล้วมันไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนก่อนนะครับว่าเหรียญโซโลนาเนี่ยมันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับผมได้ทดลองถอนนะครับขั้นต่ำเลยนะในส่วนของเหรียญโซโลนานะครับผมโซโลนานะครับก็ถอนไปประมาณ 3,000 คะแนนนะครับ2ครั้งนะครับในวันที่7นะครับเดือน 4 2022 นะครับวันนี้ก็วันที่9ละนะครับผมถอนไปก็ประมาณนี้นะครับ2รายการก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสถานะก็เข้ามาปกตินะครับต่อไปมาดูที่กระเป๋า FaucetPay เนาะเพราะว่าผมใช้ FaucetPay ในการรับเหรียญนะครับผมเลย เช็คได้นิดนึงนะครับแต่ถ้าจะเป็น Bitkub ได้ไหม Bitkub ก็ได้นะมันมีเหรียญ Solana อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของ Bitkub เนี่ยมันใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะในส่วนของเหรียญ Solana นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ Solana ก็คือเหรียญนี้นะครับผม SOL นะครับกดไปดูที่ Bitkub ก่อนว่าขั้นต่ำเนี่ยมีหรือเปล่านะครับเราจะต้องฝากขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับตรงนี้ไม่มีขั้นต่ำเนาะในส่วนของการฝากเหรียญ Solana เข้า Bitkub นะครับเว็บไซต์Faucet Crypto เนี่ยไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญนะครับเราจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับนะฮะในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับแต่ เหรียญ Solana ตอนนี้เนี่ยปิดปรับปรุงนะครับไม่สามารถถอนได้เนาะต้องรอการซ่อมบำรุงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะทำการถอนได้แต่ถ้าขึ้นสินค้าหมดตรงนี้เราต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของเว็บไซต์นะครับฝากเหรียญเข้ามาให้เราถอนนะครับถ้าเหรียญไหนขึ้นคำว่าถอนเนี่ยเราก็สามารถถอนได้เลยนะผมเลือกใช้เป็น FaucetPay เนาะในการรับเหรียญ Solana ที่ผมเปิดให้ดูประวัติการถอนนะครับวิธีการเช็คนะครับว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าหรือว่าไม่เข้านะครับก็ให้เรากดมาที่เงินฝากหรือว่า Deposit เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับพอเราเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นยอดเงินฝากที่เราถอนมาจากเว็บไซต์อื่นๆเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ย Solana ผมถอนมา2ครั้งนะครับผมก็เข้าทั้ง2ครั้งเลยนะครับในวันเดียวกันเนาะนี่ครับโดนหักค่าธรรมเนียมไปเล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยนะในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับก็เข้ามาจริงนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ยังจ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ยอดรวมทั้งหมดสำหรับยอดรวมทั้งหมดเนี่ยผมมีประมาณนี้ 0.004 นะครับผมของ Solana เนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเว็บไซต์ Faucet Crypto นะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะถอนเหรียญ Crypto เหรียญไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเนาะว่าเราเนี่ยชอบเหรียญอะไรนะครับผมส่วนตัวนะครับผมก็จะถอนเป็นในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังเก็บเหรียญ Litecoin อยู่เนาะในส่วนของ Bitkub นะครับตอนนี้ผมมีเหรียญ Litecoin ใน Bitkub อยู่ที่ 1.3 นะครับผม 1.3 Litecoin นะครับแล้วก็มีใน FaucetPay นะครับอยู่ที่ 1.1 Litecoin นะครับผมถ้าผมจะโอนจาก FaucetPay ไป Bitkub เนี่ยก็สามารถโอนได้นะแต่ผมยังไม่โอนนะครับผมอยากจะเก็บไว้ก่อนเนาะว่าใน 1 ปีเนี่ยเราจะเก็บเหรียญ Crypto พวกนี้เนี่ยแบบฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยจะได้สักกี่บาทหรือว่าได้กี่เหรียญนะครับผมก็อยากจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อที่จะเช็คราคาในส่วนของเหรียญ Crypto ต่างๆในอนาคตข้างหน้านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Faucet Crypto นะครับว่าจะทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีรายได้จากเว็บไซต์นี้นะครับเว็บนี้ทำง่ายนะครับไม่ยากนะทุกคนในส่วนของหน้าแรกแผงควบคุมนะครับขั้นตอนแรกเลยเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีกล่องของขวัญนะครับตรงนี้เราสามารถกดรับคะแนนได้นะครับทุกๆ30นาทีนะครับหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองเราก็สามารถกดรับรางวัลได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราแก้แคปชั่นตามข้อความที่เขากำหนดนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรารอเวลาด้านล่างนะครับแล้วก็กด get reward นะครับผมโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนด้านขวามือนะครับเห็นไหมจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับคะแนนเนี่ยจะรวมไปอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะเห็นไหมนะครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้มันจะมีคำว่าเยี่ยมชมรายวันนะครับตรงนี้ให้เรากดเรียกร้องได้เลยนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับผมกดได้วันละ1ครั้งนะครับต่อไปนะครับผมคำว่าโฆษณา PTC ที่เป็นรูปดวงตาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับผมในส่วนของการคลิกเว็บโฆษณาเนี่ยตรงนี้นะครับมีทั้งหมด16เว็บไซต์นะครับก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 558 คะแนนนะครับผมถ้าเราทำทั้งหมดนะถึงเราจะได้ทั้งหมดนะครับผมเราต้องทำให้หมดเนาะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดคำว่าดูนะครับในกรอบสีน้ำเงินนะครับกดเข้าไปเลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีข้อความให้เราแก้ captcha นะครับเราก็แก้ captcha ตามข้อความที่เขากำหนดมานะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็น xxx นะครับ3ตัวเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นบวกนะครับผมบวก3ตัวนะครับซึ่งมันจะไม่ตรงกันนะครับให้เราเลือกแบบนี้นะครับต่อไปเป็น x ขีด x นะครับผมก็เป็นบวก0บวกนะครับผมอันนี้แล้วก็00นะครับแล้วเราก็กด get reward ด้านล่างนะครับจากนั้นนะครับผมด้านบนขวาเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังให้เรารอเวลาตรงนี้ให้หมดนะครับผมโอเคนะครับพอเวลาหมดแล้วเนี่ยเราก็กด continue นะครับจากนั้นก็กากบาทปิดเว็บไซต์โฆษณาตรงนี้ไปได้เลยนะฮะวิธีการทำก็ประมาณนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยละนะครับในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาก็ให้เราเนี่ยทำทั้งหมดเลยนะครับผมต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจเนาะการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะบางอันนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดก็ใครที่ไม่เก่งการทำแบบสอบถามหรือว่าการทำแบบสำรวจตรงนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องทำนะเพราะว่าผมก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับผมในส่วนของการทำลิงก์สั้นก็คือการแก้ short link นั่นเองนะครับมีทั้งหมด2ลิงก์นะครับจะให้เรากดทั้งหมด12ครั้งนะครับผมคะแนนที่เราจะได้เนี่ยอยู่ที่342คะแนนนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดอ้างสิทธิ์ลิงก์นะครับในกรอบสีม่วงนะครับกดเข้าไปเลยนะแล้วเราก็รอเวลานะครับด้านล่างตรงนี้แล้วเราก็กด get reward ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมี1/3ใช่ไหมครับก็ให้เราทำให้ครบนะครับ3รอบนะครับผมวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะตรงนี้มันบอกว่าแสดงตัวจับเวลาคลิกที่นี่นะครับให้เรากดคลิกเข้าไปถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผมก็รอสักครู่นะครับกากบาทปิดโฆษณานี้ไปเลยนะครับแล้วก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจนกว่ามันจะขึ้นนะตัวจับเวลานะครับผมโอเคนะครับผมพอเวลาหมดแล้วนะครับก็ให้เรากดดำเนินการต่อเนาะอันนี้ผมทำครบ3รอบแล้วนะครับโอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยละนะครับตรงนี้ในส่วนของการแก้ short link นะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นเมนูความท้าทายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับของเลเวลนะครับในส่วนของเว็บไซต์เนาะถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับเราเลื่อนระดับหรือว่าเรามีเลเวลแล้วเนี่ยเราสามารถรับในส่วนของเหรียญทองเพิ่มเติมได้นะครับตั้งแต่ระดับ50จนถึง800เลยนะครับตรงหน้านี้นะต่อไปนะครับผมเป็นเมนูการอ้างอิงนะครับก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีลิงก์การอ้างอิงหรือว่าลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับเราก็เอาไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับตามช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับผมการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับจะอยู่ที่ 20% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนไปแล้วเนี่ยเพื่อนไม่สมัครหรือว่าเพื่อนไม่ใช้งานในส่วนของเว็บไซต์เลยตรงนี้เราก็จะไม่มีรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับผมก็คือจะต้องให้เพื่อนเนี่ยใช้งานเว็บไซต์ด้วยนะครับถึงเราจะมีรายได้จากเพื่อนนะครับต่อไปไปดูที่การถอนนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็จะถอนเป็นเหรียญ Litecoin เหมือนเดิมนะครับผมมีคะแนนอยู่ที่ 200,000 นะครับผมตรงนี้นะที่สามารถถอนได้เนาะ 230,000 นะครับในการถอนนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยผมมีประมาณ 310,000 นะครับก็ถอนได้เพียงเท่านี้นะครับมันจำกัดขีดรายวันเนาะตรงนี้มันจำกัดขีดรายวันการถอนเท่านี้เลยนะครับแต่ละคนเนี่ยอาจจะมี ขีดจำกัดไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเว็บไซต์นะครับผมถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันเลยนะการถอนเงินของ Litecoin นะครับจะอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ 50 คะแนนนะครับผมจะถอนได้ประมาณ 0.08 นะครับผมที่ผมจะถอนได้เนาะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเอาลิงก์กระเป๋านะครับมาใส่ลงในช่องด้านล่างนะครับตรงคำว่าที่อยู่นะครับลิงก์กระเป๋าตรงนี้เนี่ยใช้จาก กระเป๋า Crypto กระเป๋าไหนก็ได้นะครับผมใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับผมพอเราใส่เสร็จแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวเรายกเลิกเลยแล้วก็มาดูที่ประวัตินะครับตรงนี้ก็เป็นยอดที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะรอการตรวจสอบ 24 ชั่วโมงนะครับผมถ้าผมได้รับแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ